เออ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ฮอกไกโดเขาใหญ่ นี่นะฮะสวนดอกไม้
อยู่ริมเขา
วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่คะ
สิบเก้า
สิบเก้าเหรอ
เฮ้ย สิบเก้าสิ
สิบเก้าพฤศจิกายน สิบเก้าเลย สิบเก้าหรือยี่สิบ พฤศจิกายน เรามาเที่ยวสวนดอกไม้ที่
ยี่สิบเอ็ดนู่น
ฮอกไกโด
ยี่สิบเอ็ดนู่น
เขาใหญ่ปาร์คยี่สิบเอ็ดนะคะเปลี่ยนยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนคนบอกก็บอกผิด
ยี่สิบเอ็ด <laughs>
ไม่ดูวันนะคะเนี่ย เขาเปิดให้เข้า
นี่ภาพ
เปิดเปิดให้เข้าชม นี่นะนี่คือทางเข้าอันนี้คือสวน ดอกไม้จะมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าชนิดนะคะ สี่ห้าชนิดกำลังกำลังสวยแต่ต้องมาเช้าเช้านะคะ มันร้อนมากมันร้อนที่นี่มันร้อน ต้องมาเช้า ถ้ามาสายๆนี่รับรอง กระจายค่ะต้องเตรียมกันแดดเยอะ
มีดอกไม้อยู่สี่ห้าชนิดห้าชนิด
ๆนี่ อ่าเห็นไหม
มีเก๊กฮวยด้วย
คนก็พอมีเรื่อยๆค่ะถ่ายเสร็จแล้วก็กลับ นี่ นี่อันนี้เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ว่าอะไรเยียเยียอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละลืม เนี่ยค่ะ นี่อันนี้อันนี้ต้นหงอนไก่บ้านเราเรียกหงอนไก่นะแต่ที่อื่นเรียกอะไรไม่รู้ที่นี่ค่าเข้าเด็กจะยี่สิบบาทผู้ใหญ่จะคนละห้าสิบบาทค่ะ มีที่ถ่ายรูปให้ นี่ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะเนี่ยบริเวณรอบๆนี่ เนี่ยบริเวณรอบๆนู่น อ๋อนี่ สั่นนิดนึงนะคะ นี่โชเฟอร์โชเฟอร์ เอามีโชเฟอร์มีหมุนให้ด้วย โอ้โหเราหมุนกล้องไปละ ช้าๆ ตาลายเวลาดูแล้วตาลายยังบอกว่าตาลายเลยเนาะนี่ ก็สวยนะคะตอนนี้กำลังสวยอยู่ เขาน่าจะปลูกก่อนหน้านี้เพื่อให้ทันเอ่อเที่ยวปีใหม่อะค่ะ นี่ เขาไม่ได้เขียนชื่อดอกไม้ไว้เราก็เลยไม่รู้ว่า โอ้หมวกสวยเนาะ อืม ไม่ไม่ติดราคามีหมวกขายด้วยนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
แก้มใหญ่
เนี่ย
เอ้าน้องไงน้อง
อ๋อ
น้องแก้มมาก น้องมองแล้วเห็นปะอ่ะเดินเหยียบนิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ดอกเก๊กฮวยละ นี่เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวถ่ายดอกเก๊กฮวยนะจอดจอดจอดใช่ใช่ดอกเก๊กฮวยเหรอไม่ไม่น่าใช่อ่ะ
นู่นนั่นดอกสีขาวเก๊กฮวย
เดี๋ยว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 อยู่เฉยจอดจอดจอด
จะถ่ายรูป
ไม่จอดก่อนค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวหล่นนะไม่มีมือนะ
ถ่ายวิดีโอไป จะเก็บรูปตรงนี้
นี่นะคะเนี่ย อันนี้ดอกคัตเตอร์ค่ะสีขาวนี่ดอกคัตเตอร์ เก๊กฮวยอันนี้เหรอใช่เก๊กฮวยเหรออันนี้เก๊กฮวยเหรอ
สีขาวอะไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ใช่ค่ะคัตเตอร์นี่สีเหลืองนี่
อ่ะ โอเค
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดู คนถ่ายก็ถ่ายไป
อืม
เอาเอาเอา มองขาด้วย นี่คนมาเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้ายังมีสายๆจะเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เราถ่ายเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วจะไปที่อื่นแล้ว นั่นนะคะ อืมใครไม่มีหมวกมีหมวกขายด้วยนะ เนี่ยนี่โชเฟอร์คนขับรถพามาเที่ยวค่ะเนี่ย พาไปทุกที่ นี่นี่มีหมวกให้ขายด้วยนะคะเนี่ย นะ แต่ไม่ได้ถามราคาว่าใบเท่าไหร่ โอ้
ไอตัวเล็กหมวกใบเท่าไหร่ลูก
ทุกใบเลยเหรอ โอ้ นี่สวยอยู่นะ
แต่ชื่อ
อยากได้สักใบนะเดี๋ยวดูก่อน
อ่าเอา
ซื้อปีละใบเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูหมวกสักใบก่อนเอาหมวกผู้หญิงผู้หญิงสิ
ไปทางไหน
พอแล้วพอแล้ว อันนี้โอ้ย นี่นะคะหมวกใบละร้อย
พอที่ได้อยู่ใบละร้อย
ใช่ไม่แพงนะคะเลือกซิผู้หญิงผู้หญิงใบใหญ่ๆนะ ใช่ปะ สวยไหมหรือว่าจะเอาเป็นแบบนี้อะพี่
ใบใหญ่ๆร้อยห้าสิบครับ
อ้าวเหรอแล้วใบไหนอ่ะ
ไหนบอกใบละร้อย
เออ
ใบมันมีใบใหญ่ๆข้างบนแล้วก็มีกองข้างล่างครับ
อ๋อ นี่ถ้าใบใหญ่ๆเงี้ยร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าใบเล็กๆนู่นถึงจะร้อยเดียวเหรอ แบบไหนร้อยเดียวอ่ะ
นี่ครับแถวนี้แต่ข้างบนแล้วก็กองตรงนั้นกองครับที่
อ๋อ งั้นไป อ่า นี่ใบเล็กนะคะใบใหญ่จะร้อยห้าสิบใบเล็กหนึ่งร้อยบาท อุ้ยไปซ้ายขวาขวา
พวก นี่พวกนี้ก็ร้อยเดียวเหรอ
นี่ มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะแต่ว่ากำลังออก สวยเหรอนี่สวยเหรอ
ไป ลองดู
ไหนไหนดูสิ
เอาสีอะไร
ฮะ สีเออ
สีนี้เหรอ
สีชมพูเหรอ เออสีคาดเออนั่นน่ะน่าจะสวยป่ะ อันนี้มันเรียบไปอ่ะอันนี้เรียบไปอ่ะค่ะ อ่ะเอาดอกดอก <laughs> เดี๋ยวดิ
อุดหนุนไอ้ตัวเขาหน่อยนะ
ไหนดูสิ กลับกล้องหน่อยเนี่ยหมวก
เนี่ยตัวเล็ก
โอเคใบนี้ก็โอเคหน่อย แหมเข้ากับชุดเลยอ่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่ ที่รักซื้อหมวกให้ใหม่ใบหนึ่ง ซื้อจนแบบว่าเต็มรถแล้ว
รถสองคัน
<laughs> นี่นะคะ
รถเที่ยวสองคันเต็ม
อืม ค่ะ นี่มาเที่ยวได้เลย เขาใหญ่
นี่สตรอเบอรี่ไหมอ๋อนี่เป็นกล้องหน้าอยู่ไม่เป็นกล้องหลัง
ใช่ กล้องหน้า กับกล้องหน้าแล้วสตรอเบอรี่
นี่สตรอเบอรี่
แต่ว่า
ไม่เปลี่ยนเป็นกล้องหลังเหรอ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้ นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เจอแล้วเดี๋ยวให้ดูลูกหวานอยู่นะคะ เมื่อกี้
เอาอันนี้นะคะ ขโมยแล้วค่ะ
เดี๋ยวกลับกล้องให้นะคะ เนี่ย ถ้ามาช่วงปีใหม่อ่ะ น่าจะมีละ เนี่ย เริ่มออกแล้ว เริ่มออก เนี่ย โอเค เนาะ สวยค่ะ อากาศดี มาเช้าๆนะคะ อย่ามาสายเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีที่นี่ได้ครบเลยไงดอกไม้สตรอเบอรี่